อ่ะโอเคครับ อันนี้สมมุติ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือใส่ สิบสาม หลักนะครับ ถ้าโปรแกรมมันเช็คแล้ว เรายังไม่เคยสมัคร ต้องย้ำว่ายังไม่เคยสมัครนะครับ มันก็จะโยนเข้ามาให้เราเรียกกรอกข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับ แต่จริงๆมันอยู่ในเมนูกรอกใบสมัครก็จริง แต่ว่ายังไม่เริ่มขั้นตอนกรอกใบสมัครนะครับนะจะเป็นลักษณะกรอกข้อมูลพื้นฐานก็คือข้อมูลของเราอะง่ายๆนะครับ เข้าไปในระบบก่อนแล้วเดี๋ยวโปรแกรมมันจะส่ง username password ไปที่อีเมลตามที่เราระบุ แล้วเราต้องล็อกอินใหม่อีกที มันก็จะเข้ามาเป็นเรื่องของการสมัครจริง ๆ นะครับนะแต่ถ้าเกิดคนที่เคยสมัครมาแล้วก็ใส่ username password เข้ามาได้เลย ไม่ต้องไปกรอกตรงใบสมัครนะครับ ก็คือจะเข้าสู่ระบบทันตแพทย์นะอ่างั้นกลับมาก็คือว่าอันนี้คือผมสมมุติในกรณีที่คนที่ยังไม่เคยสมัครเลยแล้วมาเลือกนะครับนะแล้วก็ใส่ข้อมูลพื้นฐานเราเข้าไปนะก็เลือกวันเดือนปีเกิดนะครับ ใส่ชื่อนามสกุลเสร็จแล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิด ตรงปีเนี่ยสังเกตว่าพอเราเลือกเมนูมันเป็นปีพศนะครับ แต่ในข้อมูลที่มันกรอกมันจะกรอกเป็นปีคศอันนี้ไม่ต้องไปแก้นะครับอ่าอันนี้เอางี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวทุกท่านจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมมันใส่อันหนึ่งอ้าวทำไมอันนี้มันเอออย่างเงี้ยสังเกตไหมครับ มันจะเห็นเป็นผมลงในปฏิทินจะเห็นว่าเป็น สองพันห้าร้อยแปด แต่ในตัวที่มันใส่ตัวเลขมันจะเป็น หนึ่งเก้าหกห้า นะครับนะอันนั้นไม่ต้องไปพยายามไปแก้มันนะครับ เพราะว่าพอเราออกไปเสร็จเดี๋ยวมันจะแปลงกลับมาอย่างที่เห็นเนาะกลุ่มงานก็โดยปกติจะเป็นกลุ่มงานทันตกรรมนะครับ แล้วก็เลือกเลือกที่เราทำงานนะว่าเราอยู่ทำงานที่ไหน ผมขออนุญาตผมเลือกเป็นเขตหกนะครับ สมมุติอยู่ระยองนะครับ เอาโรงพยาบาลวังจันทร์สมมตินี้นะครับ ก็เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับ ก็อันนี้อาจจะใส่เป็นเบอร์ที่ทำงานก็ได้นะครับ แล้วก็เบอร์มือถือนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ อีเมลนี้ต้องใส่อีเมลจริงนะครับ ห้ามใส่ปลอม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะส่ง username password ไปให้ นะครับแล้วก็บันทึก อีเมลซ้ำแน่เลยไม่ยอม เช็คเยอะเหลือเกิน <laughs> นะอันนี้ก็มันก็จะบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับก็อันนี้เราก็ต้องกลับไปเช็คที่เมลเราว่ามันจะมีอีเมล เข้ามาอันนี้ฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ เมลที่ทางโปรแกรมมันส่ง username password มาให้ นะครับอันนี้ก็จะส่ง username username default ของมันคืออีเมลเราเอง นะครับส่วน password มันจะเป็นตัวยากๆเนี่ยครับก็คงต้องใช้วิธีก๊อปวางเนาะว่ามันจะ เซนในเรื่องก็เล็กตัวเล็กตัวใหญ่ นะครับงั้นก็ใช้วิธีก๊อปเอาง่ายกว่านะงั้นเดี๋ยวผมยาวผมก๊อปทั้งคู่แล้วกัน อ่า ถ้าอันนี้เราก็มาคลิกที่เมนูเข้าสู่ระบบหรือเข้าสู่ระบบทันตแพทย์ก็ได้อันใดอันหนึ่งมันจะไปที่หน้าเดียวกันครับเวลาคลิกเข้าไปมันจะมาหน้านี้นะครับ นะก็ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ใส่ password อันนี้นะครับก็จะมาเข้ามาขั้นตอน อธิบายตามสไลด์ก็คือมีสี่ขั้นตอนก็คือกรอกใบสมัครยืนยันการพิมพ์พิมพ์ใบสมัครซึ่งพอพิมพ์ใบสมัครแล้วแก้ไขข้อมูลไม่ได้นี่ย้ำอีกทีนะเพราะงั้นแปลว่าทุกท่าน ชัวร์ก่อน ถึงจะเลือกไปถึงขั้นตอนสองและสามนะครับหลังจากนั้นเสร็จถ้าพิมพ์ออกมาเราก็ เอาไปดำเนินการขอลายเซ็นให้ครบถ้วนแล้วค่อยสแกนเข้าระบบอ่าทีนี้มาดูทีละอันนะครับเวลาเรากรอกใบสมัครเราก็คลิกที่ปุ่มกรอกใบสมัคร มันก็จะดึงข้อมูล เดี๋ยวมันจะดึงข้อมูลพื้นฐานเราเก็บไว้แล้วนะครับที่เรากรอกตอนแรกอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของขั้นตอนที่เรากรอกส่วนที่เหลือนะครับว่า เราให้ข้อมูลตามความเป็นจริงนะว่าเราเป็นทันตแพทย์แบบไหนก็คือเป็นทันตแพทย์ที่เรามาทำงานที่สปอยู่แล้วหรือเป็นสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือโอนย้ายมาจากหน่วยงานอื่นอันนี้ก็ระบุให้ถูกต้องนะครับ คำว่าโอนย้ายมาจากหน่วยงานอื่นนี่คือโอนมาแล้วแล้วมาอยู่สปแล้วนะครับไม่ใช่ว่ายังอยู่กรมอนามัยแล้วบอติ๊กอันนี้ไม่ไม่ได้นะครับนะ แล้วก็ <coughs> เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับก็ใส่ข้อมูลไปว่าเราเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ แล้วโปรแกรมมันก็จะคำนวณ ระยะเวลาปีกับเดือนให้เราเองนะครับว่า เมื่อถึงโอ้โปรแกรมเมอร์ยังไม่ได้แก้อีกอันหนึ่งคืออันนี้ปี ยังเป็นปีหกเจ็ดอยู่เดี๋ยวต้องไปแก้ว่าเป็นปีหกแปดนะครับ อ่าแล้วก็ไอ้ตรงลาศึกษาต่ออะไรเนี้ยอันเนี้ยก็ใส่ตามความเป็นจริงแต่ว่าโปรแกรม ผมจำได้ว่าไม่ล็อก นะครับ ถ้า น้องโดยเฉพาะน้องใหม่ๆที่ยังไม่เคยฝึกอบรมอะไรมาก่อนเลยก็เว้นได้แต่ถ้ามันไม่ยอมให้เว้น ให้ใช้ เขาเรียกอะไรกดขีดเข้าไปก็ได้ครับ ก็คือถ้ามันบอกว่า มันบังคับให้เราใส่ก็เราก็ใส่ขีดเข้าไปนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผมไม่แน่ใจตรงนี้จำไม่ค่อยได้แล้ว อ่าทีนี้ผมลองเลือกนะครับ เอ่อเมื่อกี้เขตหกผมว่ามีทุกสาขาเนาะ <laughs> เดี๋ยวเลือกเป็นตัวอย่างให้ดู เขตหกมีทุกสาขาใช่ไหมครับ มีไหมเอ่ยยังอยู่ไหมมีเนาะทุกสาขาเนาะ ทันตกรรมทั่วไปแล้วกันนะสมมุติอ่า อย่างเงี้ยสมมุติผมเลือกทันตกรรมทั่วไปนะ เวลาเลือก สังเกตว่าลำดับที่หนึ่งเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถเลือกได้ทุกเขตก็คือเขตหนึ่งจนถึงเขตสิบสองจริงๆอ่ะมันจะเลือกสาเขตเฉพาะที่มีสาขานั้นๆออกมาสมมุติถ้ามีเขตไหนที่ไม่มีสาขานั้นเนี่ยเขตนั้นจะหายไปนะครับนะอย่างเช่นพวกทันตกรรมบดเคี้ยวเนี่ยจะมีไม่ครบทุกเขตมันก็จะมีตัวช้อยเลือกเขตเท่าที่มีโควต้าเท่านั้นนะ อ่าสมมุติอ่าผมเลือกเอาแบบกรณีที่หนึ่งก่อนว่าผมเลือกเขตตัวเองเป็นระดับที่หนึ่ง นะครับ มันก็จะมี โรงพยาบาลที่เป็น เขาเรียกรับต้นสังกัดของเขตนั้นมาให้เลือกซึ่งเผอิญที่เขตหกมีโรงพยาบาลเดียว ก็อันนี้ก็เหมือนกับถูกบังคับเลือก โรงพยาบาลเดียวนะครับ แต่ถ้ามีหลายโรงก็มีหลายโรงให้เลือกนะครับ แล้วพออันถัดมาเนี่ยเราก็จะเลือกเขตอื่นได้สังเกตมันก็ยังปล่อยให้เราเลือกไปที่เขตอื่นได้สมมุติผมเลือกเขตห้า นะครับ เนี่ยเขตห้ามีทั้งหมดสามโรงพยาบาลให้เลือกเราก็สามารถเลือกไปที่โรงพยาบาล สมมติผมเลือกหัวหินอย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้ก็เลือกได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรากลับกันอลองทำให้ดูนะครับ ผมปลดพวกนี้ทิ้งก่อน สมมติผมเลือกไปที่เขตอื่นก่อน ยกตัวอย่างเช่นไปเลือกเขตห้า แล้วเลือกหัวหิน ก่อน ในระบบเนี่ย เห็นไหมครับ พอเลือกระดับที่สองมันจะไม่ให้เราเลือกเขตอื่นแล้ว นอกจากเขตหก นะครับ แต่ถ้าไม่เลือกก็ได้นะ ก็คือบอกเอาอันเดียวอะสมัครที่เดียวก็ได้ อันนี้ตามเงื่อนไขการสมัครจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่เอาเรา safe safe ขอสองที่ งั้นแปลว่าลำดับที่สองยังไงก็ถูกบังคับครับว่าต้องไปที่บางคล้าที่เดียว อย่างนี้เป็นต้นแต่เงื่อนไขจะเป็นลักษณะนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวขอลองอีกสักสาขาหนึ่ง อ่าผมลองเลือกเป็นสาขาที่เยอะๆหน่อยเนาะสันน่าจะมีเยอะ นะครับ อ่าแบบเดิมนะครับ ถ้าเลือกเขตหกปุ๊บ นะก็ในเขตหกก็มีให้เลือกสองที่คือที่ชลบุรีกับสระแก้ว เราก็สามารถเลือกโรงพยาบาลใดก็ได้ นะครับ สมมติผมเลือกชลบุรี นะครับ อย่างเมื่อกี้ที่มีคำถามว่าเอ๊ะเลือกเขตเดิมซ้ำได้ไหม จริงๆก็เลือกได้ครับ แล้วเราก็ต้องเลือกสระแก้วเพียงแต่โปรแกรมมันไม่ได้แบบตัดชลบุรีทิ้งให้นะครับ เอองั้นน้องต้อง คนที่เลือกต้องเขาเรียกอะไร ดูละเอียดนิดนึงคือเงื่อนไขบางอย่างโปรแกรมก็ไม่ได้แบบดำเนินการให้ทั้งหมด อย่างเงี้ยก็เลือกเขตเดียวกันสองอันก็ได้นะครับนะหรือถ้าไม่เอาเขตหกก็ไปเลือกเขตอื่น สมมุติอ่าเอาเป็นเขตสี่ เนี่ยผมก็สามารถมาเลือกนครนายกหรือสิงห์บุรีได้ แต่ถ้ากลับกัน เราเลือกระดับที่หนึ่งเป็นเขตอื่น นะสมมุติเลือกเป็นเขต สี่ นะครับ เลือกนครนายก อันนี้ก็จะเหลือบังคับมาที่เขตหกเขตเดียวอันนี้เคลียร์แล้วนะครับ วิธีเลือก หน่วยงาน นะครับเอาตัวอย่างวิธีเลือกเท่านี้พอเนาะน่าจะพอเข้าใจละนะครับ แล้วก็ ดูรายละเอียดนิดหน่อยคลิกกลับไปกลับมาเยอะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันล้างข้างบนไปว่าไม่รู้แอบโอเคยังอยู่หมด แต่ว่ากรอกยังไม่ค่อยครบนะวันเริ่มศึกษาจบศึกษาไม่ได้กรอกเดี๋ยวดูว่ามันยอมไหมนะครับ อ่า บันทึกอยู่ก็ได้ โปรแกรมมันจะ default ไปที่ขั้นถัดไปเลยนะครับ ก็คือถ้าสมมติเราดูแล้วเราตรวจสอบแล้วเราว่าเราคีย์ถูกต้องหมดเนี่ย ก็มาที่ยืนยันการพิมพ์ นะครับ ซึ่งมันจะเอาตัวใบสมัครทั้งหมดของเราเนี่ยมาให้เราตรวจก่อนครับว่าไอ้สิ่งที่เรากรอกไปทั้งหมดเนี่ย มันข้อมูลเราถูกต้องไหม อย่างที่บอกคือวันเดือนปีอะไรอย่างเงี้ย มันจะกลับมาเป็น format แบบที่เก็บอยู่ในฐานนะครับ ก็คือปีจะเป็นปีคศแล้วมันจะใช้วิธีเรียงกลับกันจากเดิมที่เราเคยใส่วันที่เดือนปีใช่ไหมครับ มันจะกลายเป็นปีเดือนวันนะครับ อันนี้ก็โปรแกรมเมอร์เขายังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็น่าจะพอเขาเรียกประมาณได้เนาะว่าอันนี้ถูกต้องนะครับ อันนี้ข้อมูลพื้นฐานนะครับ นะ แล้วก็ สิ่งที่เรากรอกถัดมา เมื่อสักครู่ นะครับแล้วก็ สาขาที่เราเลือกโรงพยาบาลที่เราเลือก ซึ่งถ้าเราดูแล้วทั้งหมดทั้งหมดถูกต้อง ทั้งหมดถูกต้องก็ ยืนยันการพิมพ์ ซึ่งเมนูนี้ผมย้ำกับโปรแกรมเมอร์เลยว่าให้ถามซ้ำหลายที งั้นน้องๆโดยเฉพาะน้องที่สมัครอย่างงว่าทำไมมันถามหลายรอบจัง <laughs> เพราะว่าต้องการเตือนว่าเอาจริงแน่นะ บางคนก็งงว่าทำไมมันถามซ้ำเดี๋ยวผมกดให้ดูเนาะมันต้องกดตั้งหลายทีกว่าจะไปถึงพิมพ์จริงนะครับ เนี่ย ย้ำครั้งที่หนึ่งเลยนะครับว่าเอาเอาจริงนะ ถ้า <laughs> เอาจริงก็ยืนยัน ยืนยันไปแล้ว เอาอีกทีว่าเอาจริงเปล่า <laughs> นะว่าให้ตรวจสอบความถูกต้องอีกทีดีไหม เออ ก็ย้อนกลับไปดูไปตรวจแต่ถ้าบอกให้ดูมาดีแล้ว ก็ยืนยันไปครับ อีกที <laughs> เออผมบอกว่าซ้ำหลายรอบมากแต่ก็อย่างที่บอกครับทุกปีโทรมาแล้ว พิมพ์ไปแล้วค่ะจะแก้ได้ไหม จนถึงขั้นตอนตรงนี้จริงๆยังแก้ได้อยู่นะมันยังมีย้อนกลับอยู่เห็นไหม ก็คือถ้าเรายังไม่กดปุ่มพิมพ์อ่ะมันยังไปยังกลับไปแก้ได้อยู่นะครับอันนี้ก็จะตรวจอีกทีหนึ่งนะงั้นแปลว่าจริงๆเห็นว่าอันนี้มาอีกครั้งที่สี่นะแต่ว่าให้เอาเอาใบให้ดูแล้วว่าเป็นใบสมัครจริงๆแล้วนะครับ format เป็นรูปแบบของใบสมัครแล้ว ซึ่งจะมีรายละเอียดที่เรากรอกอยู่ข้างบน นะครับ อันนี้เราก็สามารถสั่งพิมพ์ได้ละนะครับว่า สั่งพิมพ์จากตรงนี้นะครับ ครับผมผมพิมพ์ไปก็แล้วกันผมพิมพ์เป็น พี ดี เอฟ ไปแล้วกันนะครับแต่จริงควรจะพิมพ์เป็นกระดาษเนาะเพราะว่าเราต้องไปเซ็นจริงเป็น hard copy นะ นะโอเค แล้วทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในขั้นตอนที่เราอยู่ในหน้าจอหรืออยู่ในระบบทีเดียวทำให้เสร็จนะครับเราสามารถ log out ไปแล้ว login เข้ามาทุกครั้งแล้วเราก็ทำได้อยู่นะครับมันจะทำขั้นตอนแบบต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ นะมา เนี่ยพอเราพิมพ์ไปแล้วนะครับก็มันก็จะมา สู่ขั้นตอนสุดท้ายถ้าเราไปทำเขาเรียก เอากระดาษไปเสนอ เจ้าหน้าที่บุคลากรให้ตรวจสอบคุณสมบัติเซ็นเรียบร้อยท่านผอ.โรงพยาบาลนายแพทย์สรจเซ็นอ่าก็เอามาเพิ่มรายการใหม่ครับอันนี้เขาก็จะให้แนบไฟล์ครับเราก็ไฟล์ที่เรามีลายเซ็นเรียบร้อยครับเป็น พี ดี เอฟ แล้วนะครับ อ่าก็เอามาใส่ในตัวระบบ เอาแบบที่มีลายเซ็นแล้วนะ อันนี้เพิ่มผมยังไม่มีลายเซ็นนะแต่มันมีตัวอย่างให้ดูก็ให้ตรวจตรงนี้ซะว่าเรียบร้อยนะมีคนเซ็นครบถ้วนทุกคน นะอ่าแล้วก็บันทึก สังเกตอันที่หนึ่งก็คืออย่างที่บอกขอให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะ แล้วก็ ควรเป็นไฟล์เดียวจริงแต่ในโปรแกรมมันยอมให้อัปโหลดหลายไฟล์ได้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเคยเจอมามีน้องบางคนอัพขึ้นมาเจ็ดไฟล์แปดไฟล์ <laughs> ปัญหาคือเวลาโรงพยาบาลเขาไปดูเขาเรียกอะไร เอ่อรายละเอียดของน้องอ่ะเขาจะไม่รู้จะดูไฟล์ไหนเออแล้วก็ไม่รู้ไฟล์นั้นโอเคไม่โอเคไงเพราะว่าพวกนี้มีผลนะต้องบอกนะเพราะบางทีแบบ ดูเสร็จแล้วเอ๊ะแปลกๆเขาอาจจะไม่เลือกเราก็ได้นะงั้นทำให้มันเรียบร้อยดีกว่านะครับผมเข้าใจว่าบางท่านใช้มือถืออาจจะไม่สะดวกหรืออะไรแต่ว่าผมเข้าใจว่ามันมีโปรแกรมเยอะนะเดี๋ยวนี้มีแอปมีอะไรที่เราสามารถแปลงเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็เขาเรียกอะไร percentage ให้มันเหลือไฟล์เดียวได้เยอะอยู่หลายอันที่เป็น freeware นะครับแล้วก็บันทึกนะครับ ท้ายนี้เสร็จปุ๊บเราก็ถือว่าจบขั้นตอนครบสี่ขั้นตอนเป็นแบบนี้ ก็แปลว่าในเขาเรียกบริบทของทันตแพทย์ที่สมัครก็จบงานแค่นี้ครับเนาะที่เหลือก็ติดต่อกับโรงพยาบาลที่เราสมัครไปว่าจะนัดไป สัมภาษณ์ไปคุยแบบมี onsite ออนไลน์ไหมมีอะไรไหมอะไรอย่างงี้ก็ไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับก็คงเท่านี้นะในเรื่องของขั้นตอนการสมัคร พอดีเมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามีคนบอกว่าให้ทำคู่มือ ก็อย่างที่เรียนนะครับจริงๆในคู่มือมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นคู่มือ เป็นอาจจะไม่ละเอียดมากแต่ว่าอ่านแล้วเข้าใจขั้นตอนโดยที่ในคู่มือเขาจะแบ่ง ว่าเป็นใครนะครับเราก็ข้ามหน้าคนอื่นไปได้ครับอย่างเงี้ยเขาจะเรียงจากเขตจังหวัดโรงพยาบาลแล้วไปถึงตัวทันตแพทย์ทันตแพทย์อยู่ท้ายๆเราก็กระโดดไปหน้าท้ายๆได้เลยนะครับ อันนี้ฮะ อ๋อ อันนี้นะครับอย่างเงี้ย อ๋ออันนี้ยังโรงพยาบาลอยู่ขออภัย <laughs> อ่าโอเคอันนี้ฮะขั้นตอนสมัครของทันตแพทย์ นะเขาจะบอกเป็นขั้นตอนเป็นสไลด์ไปนะครับแล้วก็ดำเนินการตามนี่แต่ว่าขั้นตอนอาจจะไม่ได้ละเอียดมากอย่างที่ผมอธิบายไปแต่ว่าเข้าใจว่าอ่านแล้วทำได้ไม่ได้ยากครับมันจะเป็น step ที่สำคัญที่จำเป็นต้องรู้ว่าต้องคลิกตรงไหนคีย์อะไรอะไรยังไงเขาก็ลงให้หมดละงั้นก็เรียบร้อยนะครับก็คู่มือ เสร็จแล้ว ก็ฝาก ดำเนินการให้ถูกต้องครบถ้วนนะสำหรับท่านที่จะสมัครทุกคนเพราะงั้นไม่งั้นเดี๋ยวถึงเวลาเสร็จแล้ว เอ่อพอมีปัญหา มันจะติดขัดแล้วก็อาจจะไม่ ไม่ได้รับความสะดวกนะครับ โอเคครับ อันนี้เปิดให้ถามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูในแชทมีคำถามเข้ามานิดหน่อย แต่ว่าถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติม ผมเอาในแชทจบเราก็เสร็จเลยนะครับนะ น้องสมัครเลือกเขตอื่นที่ไม่ทำงานสองเขตได้ไหมไม่ได้นะครับ ได้เขตเดียว คือถ้า เราทำงานเขตหกผมอยู่เขตหกแล้วผมบอกผมจะเลือกเขตห้า พอลำดับที่สองอย่างที่เห็นในโปรแกรมครับ มันจะบังคับว่าเลือกเขตหกได้เขตเดียว ซึ่งถ้าเราบอกเรายังไงก็ไม่ยอมอยู่เขตหก อันนี้ขออภัยเขตหกนะไม่ได้ <laughs> ยกตัวอย่างเฉยในเงื่อนไขก็คือสรุปก็คือ ถ้าไม่เอาเขตหกยังไงก็ต้องเลือกได้ลำดับเดียวนะ เพราะให้ทำคู่มือนะครับ ก็อย่างที่เรียนในตัวโปรแกรมเข้าไปมีคู่มือให้แล้วเรียบร้อย นะครับ เพราะเดี๋ยวในตัวโปรแกรมต้องมีแก้นิดหน่อยนะครับ เรื่องปีเนาะเพราะเดี๋ยวมันจะมีผลการนับระยะเวลาทำงานด้วย แต่ละโรงพยาบาลที่เป็นต้นสังกัดจะดูข้อมูลทันตแพทย์ที่อย่างไร ดูได้ครับก็คือ เวลาคือจริงๆแนะนำว่ารอให้น้องเขาสมัครเสร็จก่อนก็คือรอให้จบวันที่สองสิงหา ทางโรงพยาบาลเนี่ย สามารถเข้าไปดูในเมนู ซึ่ง เมื่อกี้เมนูคู่มือเนี่ยจะมี part ของโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลก็จะไปดูครับมันจะมีบอกอยู่ครับว่าสามารถเข้าไปดู ดูใบสมัครของน้องได้ครับซึ่งเราก็จะเห็นรายละเอียดว่าน้องทำงานที่ไหนทำงานมาแล้วกี่ปีคือข้อมูลพื้นฐานตามใบสมัครมีให้ดูเลยเรียบร้อยครับ อันต่อมาครับ บางเขตไม่มีสาขาที่สมัครสามารถเลือกเขตอื่นสองเขตได้ไหม เอ่อไม่ได้ครับ <laughs> ระบบคือ ถ้าเลือกเขตอื่นเลือกได้ลำดับเดียวแค่นั้นเองครับนะ แต่ไม่เข้าใจประเด็นเนาะ บางเขตไม่มีสาขาที่จะสมัคร อ๋อหมายถึงว่าอยากอยากสมัคร Oral Diag สมมติอย่างนี้เพลินเขตที่เราอยู่ ไม่มี เอออย่างนี้ก็เลือกได้อันเดียวครับยังไงตอนนี้เงื่อนไขยังเป็นอย่างนี้อยู่นะอ่า ไม่ถูกใจอย่างไรก็ เอ่อมา feedback ทีหลังแล้วกันว่ายังไงอันนี้เขายกตัวอย่างเขาต่อเลยว่ายกตัวอย่างเขตห้าไม่มี maxillo ก็แปลว่าที่เขตห้ามี maxillo เยอะแล้ว ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะบางเขตที่ไม่ไม่มีสาขานั้นๆเนี่ยโดยเฉพาะสาขาทั่วไปแบบนี้นะที่ไม่ใช่เป็น occlusion oral diag เนี่ย แปลว่าเขตนั้นน่ะมีสาขานั้นเยอะแล้ว ซึ่งต้องเข้าใจเนาะว่าหลักของเราก็คือเราพยายามดูเรื่องการกระจายให้ดีขึ้นในระบบประเทศงั้นก็แปลว่าถ้าเราจะไปกองเพิ่มมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเพิ่มเติมเนาะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับจนถึงปีนี้ถ้าเราไปดูโควต้าจะเห็นว่าโควต้าเยอะขึ้นเยอะ ไม่เหมือนช่วงแรกๆที่เคยบอกเอ่อจัดระบบโควต้าทันตแพทย์ประจำบ้านช่วงต้นๆเนี่ยถ้าไปดูโควต้าเราจะมีแค่หลักร้อยนะหรือต่ำร้อย เพราะอะไรเพราะว่าอันนั้นจำกัดเลยว่ายังไงต้องกระจายให้ได้แต่พอช่วงหลังเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า อย่างน้อยก็ ใช้เขาเรียกอะไรผ่อนเบาผ่อนหนักอ่าก็คือไอ้เขตที่มีเยอะก็ยังมีให้บ้างไม่ถึงขนาดไม่ให้เลยนะครับยังพอมีให้แต่ว่าให้น้อยอ่าแต่ถ้าบางอันแบบมันก็เลย สุดโต่งไปหน่อย <laughs> เพราะว่าเราดูในข้อมูลมันจะเห็นครับว่าอย่างเงี้ยอย่างเขตห้าแปลว่ามี maxillo โหเยอะกว่าชาวบ้านเยอะมากๆเลยซึ่งอันเนี้ยกรรมการก็ดูแล้วว่าเอออ่าปีนี้ก็ไว้ก่อนก็แล้วกันนะเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับนะ แต่ถ้าสังเกตอะสมัยก่อนเนี่ยเขตสี่ห้าหกเนี่ยจะแทบไม่มีโควต้าเลยเพราะว่า ถ้าเราไปดูเราจะเห็นอยู่แล้วว่าจำนวนทันตแพทย์เฉพาะทางของสามเขตเนี้ยสูงกว่าเขตอื่น อ่าแต่ตอนเนี้ยอย่างปีสองปีปีตั้งแต่หกเจ็ดแล้วก็มาปีนี้เนี่ยเราก็ยังพอมีให้พอสมควรนี้ก็แล้วกันนะครับนะ งั้นต่อมาข้อมูลของเขตอื่น จะมีอัปเดตเพิ่มเติมไหมครับสามารถติดตามได้ที่ไหน ข้อมูลของเขตอื่นอ๋อถ้าเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ว่าเออเกณฑ์รับสมัครของเขตอื่นที่เขาไม่ได้ present เนี่ยไปดูใน one page ครับ เออรบกวนเลื่อนท่านที่ถามเลื่อนขึ้นไปแชทต้นๆเลยครับผมมีแชร์ลิงก์ไว้ให้แล้ว ของเอกสารประกอบการประชุมวันนี้งั้นก็ ไปดู ในนั้นจะมีเอกสารที่นำเสนอเป็นสไลด์ใช่ไหมครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งเป็นเขาเรียก one page ใน one page ของทุกเขตอะส่วนใหญ่จะมีข้อมูลติดต่อไว้ให้ครับก็ตรงนั้นครับเป็นช่องทางแล้วก็ติดต่อดูครับ ประมาณนี้ครับ เชิญครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมก่อนจบ
ขออนุญาตค่ะ
เชิญได้ครับ
ค่ะสสจกาฬสินธุ์ขออนุญาตเรียนสอบถามทางเขตสุขภาพที่เจ็ดนะคะ พอดีเมื่อสักครู่นี้ที่โชว์โปรแกรมข้อมูลขึ้นมานะคะ เห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยโรงพยาบาลจะเป็นคนที่สัมภาษณ์รับน้องเอง เช่นกุชินารายณ์เขาก็จะสัมภาษณ์เอง ซึ่งเขาก็จะมีคณะกรรมการของเขา แต่เผอิญว่ามาดูของสไลด์เขตเจ็ดนะคะ มันเหมือนปีนี้จะเปลี่ยนรูปแบบใช่ไหมคะ โดยที่จะให้น้องทุกคนที่สมัครรับต้นสังกัดของเขตเจ็ดเนี่ยมาสัมภาษณ์ที่เขตทั้งหมดเลยเนี่ย เข้าใจถูกหรือเปล่าคะ ขอบคุณค่ะ
และเชิญผู้แทนเขตเจ็ดยังอยู่ไหมเอ่ย
ค่ะขออนุญาตเอ่อชี้แจงนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าเอ่อการสัมภาษณ์ทันตแพทย์ประจำบ้านของเขตสุขภาพที่เจ็ดเนี่ยจะ จะสัมภาษณ์รวมที่สำนักเขตสำนักงานเขตสุขภาพค่ะหาก หากต้องการรายละเอียดหรือว่าเอ่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดต่อทาง โรงพยาบาลต้นสังกัดนะคะสามารถสัมภาษณ์ทั้งออนไลน์และ onsite ได้ค่ะ
อ๋อ อ่าสรุปแล้วก็คือว่าทางจังหวัดเนี่ยมีหน้าที่แค่ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็นำเสนอใบสมัครให้กับทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลงนามจากนั้นในกระบวนการคัดเลือกและก็การลงในโปรแกรมทั้งหมดเป็นเขตสุขภาพที่เจ็ดเป็นผู้ดำเนินการนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอขออนุญาตทางสสจนะคะเอ่อเนื่องจากว่าในคณะกรรมการคัดเลือกและจัดสรรนะคะทันตแพทย์ประจำบ้านของเขตเจ็ดจะมีเจ้าหน้าที่ เอช อาร์ ของสสจทุกแห่งนะคะรวมในคณะกรรมการ รบกวนกรุณาตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครหลังจากนั้นก็ยืนยันมาที่เขตสุขภาพที่เจ็ดนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับก็ เดี๋ยวเขตเจ็ดไปคุยกันหลังบ้านได้ <laughs> นะครับ นะ ท่านอื่นครับเชิญครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้าไม่มีอะไรก็จะไม่รบกวนเวลาทุกท่านแล้วนะครับก็ขออภัยในความขรุขระของโปรแกรมนะครับก็ในส่วนของโปรแกรมเนี่ยอย่างที่ย้ำนะเดี๋ยว ข้อมูลทั้งหมดทางกบรสจะเคลียร์แล้วก็จะปิดระบบ แล้วจะเปิดใหม่เมื่อ ประกาศรับสมัคร ท่านผู้บริหารเซ็นลงมาแล้วเป็นทางการถึงจะเปิดระบบให้ก็ถ้าเซ็นภายในวันนี้ก็แปลว่าเปิดพรุ่งนี้นะครับเอาตามเวลาราชการแล้วกันนะครับ แปดจุดสามศูนย์ น นะครับนะ โอเคนะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเขาเรียก รับฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วก็สำหรับท่านไหนที่มีข้อมูลที่จะ feedback ก็สามารถก็เรียกติดต่อสอบถามไปที่ทางผู้แทนเขตซึ่งเรามี link คิว อาร์ Code อยู่ในเอกสารประกอบการประชุมแล้วนะครับเนาะว่าท่านก็ไปสมัครเรียบร้อยหรือว่าถ้าเกิดบอกเฮ้ยไม่ระบบนี้อาจจะมีติดตรงนั้นปัญหาตรงนี้ก็ feedback ทางผู้แทนเขตติดกลับมาได้ครับเพราะว่าทางผู้แทนเขตก็จะมีเป็นกรรมการครับนะครับโอเคครับงั้นก็ขออนุญาต ทุกท่านครับปิดประชุมนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ